ในห้องทำงานที่กว้างขวางและหรูหราที่สุดของตึกนี้ ชายในชุดสูทเก่าๆคนหนึ่งกำลังยืนอย่างนอบน้อมต่อผู้หญิงในชุดสูทที่ดูสง่า ที่กำลังนั่งหันหลังให้เขา เขาไม่ได้มาเพื่อเจรจาธุรกิจ แต่เขามาเพื่ออ้อนวอนขอความช่วยเหลือจาก ท่านประธานผู้ทรงอิทธิพล ที่เขายังไม่เห็นแม้แต่ใบหน้า
ท่านครับ ได้โปรดรับผมเข้าทำงานเถอะครับ บริษัทผมล้มละลาย ผมไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ
รินหมุนเก้าอี้กลับมาช้าๆ มองด้วยสายตาเรียบเฉย ความลำบากมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ คุณเอก เอกช็อกจนหน้าซีดเผือด เพราะใบหน้าที่เขาเห็น คือริน อดีตภรรยาที่เขาเคยไล่ออกจากบ้านเหมือนหมูเหมือนหมา เมื่อห้าปีก่อน ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้ว รินกับเอก เริ่มต้นจากศูนย์ ห้องเช่าแคบๆที่มีเพียงพัดลมเก่าๆหนึ่งตัว คือรังรักของพวกเขา รินยอมทำงานกะกลางคืนในโรงงาน เพื่อส่งเอกเรียนต่อ และมีเงินทุนเปิดบริษัทเล็กๆ พี่เอกกินเถอะ รินยังไม่หิว รินกินข้าวจากที่ทำงานมาแล้ว ความรักของรินคือการเป็นลมใต้ปีก เธอช่วยเอกทำบัญชี ยืนตากแดดแจกใบปลิว และอดออมทุกบาททุกสตางค์จนวันที่บริษัทของเอกเริ่มทำกำไรหลักล้าน เอกสัญญาว่าจะดูแลรินให้สบายไปตลอดชีวิต แต่คำสัญญาของผู้ชาย บางครั้งก็มีอายุไม่นานไปกว่าความตื่นเต้นใหม่ๆ เมื่อเงินทองไหลมาเทมา สังคมใหม่ก็ทำให้เอกเปลี่ยนไป เขาเริ่มกลับบ้านดึก กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงแปลกหน้าติดตัวมาเสมอ จนกระทั่งวันนั้น วันที่เอกพาผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในบ้าน ที่รินช่วยสร้างมากับมือ
ริน เราหย่ากันเถอะ ฉันเจอคนที่มีระดับเดียวกับฉันแล้ว เธอควรกลับไปอยู่ในที่ของเธอ ชุดเก่าๆ หน้าตาโทรมๆแบบนี้ มันถ่วงบารมีฉัน
พี่เอก รินช่วยพี่สร้างทุกอย่างมานะ พี่ลืมวันที่เราไม่มีจะกินเหรอ เอกโยนเศษเงินลงพื้น
นี่ค่าตอบแทนที่อยู่กันมา เอาไปซะ แล้วอย่ากลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
รินเดินออกจากบ้านหลังนั้นด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่เธอไม่ยอมตายจากความเศร้า เธอใช้เงินก้อนสุดท้ายที่เอกโยนให้ ไปเริ่มทำธุรกิจเล็กๆ เกี่ยวกับสมุนไพรที่เธอมีความรู้ รินทำงานหนักกว่าเดิมหลายเท่า เพราะเธอรู้ว่า ความรักทรยศเราได้ แต่งานและความรู้จะไม่เคยทรยศเรา ขณะที่รินเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทางด้านเอกกลับหลงระเริงไปกับเมียน้อยที่คอยแต่จะปอกลอก เมื่อธุรกิจเริ่มมีปัญหา เอกกลับตัดสินใจผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า จนในที่สุดเมียน้อยก็หอบเงินหนีไป ทิ้งให้เขาล้มละลายและเป็นหนี้สินล้นตัว เห็นสภาพคุณวันนี้แล้ว ฉันนึกถึงวันนั้นเลยค่ะ วันที่คุณบอกว่าฉันถ่วงบารมีคุณ
ลิน พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว พี่ลืมตัว พี่มันโง่เอง รินให้โอกาสพี่ทำงานที่นี่เถอะนะ พี่จะไม่ทำตัวแบบเดิมอีก
รินลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง วันที่คุณทิ้งฉันไป คุณเอาเงินไปด้วย แต่คุณลืมเอาสมองกับความกตัญญูไปด้วย ผลมันเลยเป็นแบบวันนี้ไงคะ เงินซื้อความสุขให้คุณได้แค่ชั่วคราว แต่มันซื้อสันดานคนไม่ได้จริง
ริน ได้โปรด
ๆ รินมองเอกด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ไม่มีความแค้นเหลืออยู่ คุณเอก ฉันไม่ได้เกลียดคุณแล้วนะ เพราะความเกลียดมันใช้พลังงานเยอะเกินไปสำหรับคนอย่างฉันในวันนี้ เอกเงยหน้ามองทั้งน้ำตา
ริน พี่ขอโทษจริง ๆ พี่ไม่เหลือใครแล้วจริง ๆ
รินถอนหายใจช้าๆ แล้วหยิบเช็คใบหนึ่งออกมาเขียน รปภคะ รอเดี๋ยวก่อนค่ะ รินเดินไปส่งเช็คเงินสดก้อนหนึ่งให้เอก ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่มากไม่น้อยเกินไป เงินก้อนนี้ ฉันไม่ได้ให้เพราะฉันใจอ่อน หรืออยากให้คุณกลับมา แต่ฉันให้ในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ที่เคยใช้ชีวิตลำบากมาด้วยกัน เอาไปใช้ตั้งตัวใหม่ซะนะคะคุณเอก ไปทำอาชีพสุจริต แล้วจำไว้ว่า อย่าทำแบบนี้กับใครอีก เอกมือสั่นเทารับเงินก้อนนั้นมา
ริน ขอบคุณนะริน พี่ขอบคุณจริง ๆ
พอเถอะค่ะ จากนี้ไปเราไม่มีอะไรติดค้างกันอีก กฎแห่งกรรมของคุณ คุณต้องไปชดใช้มันเองด้วยความอดทน ฉันขออโหสิกรรมให้ทุกอย่าง เชิญค่ะ รินยืนมองแผ่นหลังของอดีตสามี ที่ค่อยๆเดินจากไปอย่างช้าๆ เธอไม่ได้รู้สึกสะใจที่เห็นเขาพังพินาศ แต่เธอรู้สึกเบาสบายอย่างบอกไม่ถูก การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การให้เงินทอง แต่คือการให้อภัย รินรู้ซึ้งแล้วว่ากฎแห่งกรรมทำงานของมันอย่างซื่อสัตย์ คนที่ทิ้งคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเพื่อไปหาความสบายชั่วคราว สุดท้ายก็ต้องกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์ ในวันที่เราก้าวขึ้นสู่ที่สูง อย่าลืมก้มมองคนที่อยู่เบื้องหลัง และในวันที่เราประสบความสำเร็จ อย่าลืมความเป็นมนุษย์ที่ต้องมีเมตตา เพราะความกตัญญูและความเมตตา คือเครื่องหมายที่แท้จริงของคนที่จะเจริญอย่างยั่งยืนตลอดไป
เรื่องราวของรินวันนี้อาจจะไปตรงกับชีวิตของใครหลายคนนะคะ ถ้าเป็นคุณนะคะ ในวันที่ประสบความสำเร็จแล้ว คนรักเก่าที่เคยทิ้งเราไป กลับมาขอความช่วยเหลือ คุณจะทำแบบริน หรือมีวิธีจัดการแบบไหน คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นหรือเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ เราจะได้เป็นพลังบวกให้แก่กัน และถ้าชอบนิยายสอนใจแบบนี้ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยเติมพลังใจให้คุณในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ